อันนี้เสื้อผู้ชายนะคะ สวยไหมเป็นไหม ไม่ใช่ไหมแท้นะคะลูกค้า เขาเรียกไหมอะไรไม่รู้ ไหมแพรทิพย์หรือเปล่า ไหมแพรทิพย์ สวยงาม เป็นงานไหว้ครู ลูกค้าจะใส่ไหว้ครู เป็นเสื้อของผู้ชาย เป็นเสื้อเข้ารูป เป็นคอจีน คอจีน นี่เลย คอจีนนี้เลย นี่คอจีนนี้เลย ใส่ขิบ ใส่ขิบแขน ใส่ขิบแขน แล้วก็ คอ มาถึงชาย ก็สวยงามอยู่ค่ะเห็นไหมก็สวยอยู่ นี่ สีม่วงเขาเรียกม่วงเม็ดมะปราง สวยงามเข้ากับผ้าถุงตัวนี้เลย เข้ากับผ้าถุงตัวนี้เลย อกแค่36เองนะ อก36ค่ะลูกค้า สะโพก36เป็นเสื้อของผู้ชาย แต่เขาให้ทำเข้ารูปแล้วก็เดินคลิป ปลายแขน ก็จะใส่ลิ้นกระดุม สวยงามค่ะลูกค้า เข้ากับผ้าถุงตัวนี้เลย สวยงาม คลิปนี้สมัยก่อนเขาฮิตมากเลย เดินคลิปแบบเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเคยเห็นลูกค้าเอามาทำ อันนี้เขาจะใส่ไหว้ครูนะคะลูกค้า ก็ มัน สวยงาม สวยอยู่ค่ะสวยอยู่ค่ะ ผ้าถุงลายนี้ขายนะคะลูกค้ามีขายอยู่หลายตัวอยู่ หลายชิ้นเลย ชิ้นนี้ขายค่ะลูกค้า ชิ้นนี้ก็เป็นผ้าถุงขายนะคะลูกค้า ผ้าถุงที่ร้าน สวยนะลายนี้สวยนะช่างเลือกมา โดยเฉพาะเลย เป็นผ้าทอ นี่ ใส่ได้สองด้านนะคะลูกค้า นี่ด้านในก็ใส่ได้นะคะลูกค้า ด้านนอกด้านในเหมือนกันนะคะลูกค้าใส่ได้สองด้านเลย ยังไม่ได้เย็บนะคะลูกค้า เป็นผ้าถุงยังไม่ได้เย็บ นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็ใส่ได้ทั้งสองด้าน เป็นผ้าทอนะคะลูกค้า ยังไม่ได้ปูกาว คนทอเพิ่งตัดมาส่งนะคะลูกค้า ตัดออกมาจากกี่ นี่ นี่อีก เพิ่งตัดออกมาจากกี่ เป็น เป็นผ้าทอมือนะคะลูกค้า ใส่ได้สองด้าน ขายชิ้นละ900นะคะลูกค้า ผ้าทอมือ คนทอเพิ่งตัดออกมา ให้ นี่เลยสวยงาม ผ้าทอมือนะคะลูกค้าของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นผ้าทอมือ ลูกค้าทอแล้วก็ตัดออกมาส่ง ผ้ามาถึงสดๆร้อนๆเลย ชุดเก่าขายหมดไปแล้วนะคะลูกค้าอันนี้ของใหม่แล้วนะ มีผ้าทอหลายชิ้นอยู่ นี่ก็ใช่ นี่ อันนี้ทอแปลก นี่ ใส่ได้สองด้านนะคะ ลูกค้า เป็นเนี่ย อันนี้ทอมือนะคะเนี่ย เห็นไหม ชายจะกระยุกกระยุยอย่างนี้แหละ เนี่ยเขาเรียกผ้าทอมือนี่ ผ้าทอมือ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ชายอยู่ตรงไหนอะชายอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ เนี่ยยังไม่ได้เย็บ เป็นผ้าทอมือ จะกระยุกกระยุยอย่างเงี้ยค่ะ ตัดออกมาจากกี่นะคะ ลูกค้า ยังมีเส้นได้อยู่เลยนี่ นะ เห็นไหมเห็นได้ไหมคะลูกค้า ลายที่เขาย้อม ได้มัดหมี่ สวยงามค่ะลูกค้า ลูกค้าสั่งตัดสั่งซื้อได้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ามีผ้าแล้วส่งมาได้เลย ส่งมาตัดได้เลย ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ทำไลน์ได้เลย เบอร์ 0918163755 เบอร์นี้ทำไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ทำไลน์แล้วส่งผ้ามา ลูกค้ามีผ้าแล้วก็ส่งผ้ามา ถ้าไม่มีผ้าก็ช่างหาให้ได้ ลูกค้าก็บอกมาเลยว่าชอบสีอะไร ลาย เอา เรียกลายเอาประเภท ไหน เดี๋ยวช่างหาให้นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆ โดยมากช่างจะหาเป็นสีออก เรียบๆ ไม่ฉุดฉาดนะคะลูกค้า เพราะว่า จะได้ใส่ ได้หลายๆ เสื้อได้ใส่เสื้อได้หลายๆตัว อันนี้ก็พันทอ มัดหมี่นะคะลูกค้า สีเขียวหยก นี่ก็สวยนะคะลูกค้า เห็นไหม งาม ผ้าทอ ของอำเภอบ้านหมี่ แค่นี้นะคะ ลูกค้าขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากนะคะ